สวัสดีครับ ผมฟุกจาก Emu Run นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Escalante สองจุดห้า โอ้โห เจ้า Escalante นะครับ ผมก็ขอให้คำนิยามมันสั้นๆนะครับ ก็คือ วิ่งสนุกนะครับ แล้วก็ฟินทุกระยะหรือว่าทุกความเร็วนะครับ เพราะว่าด้วยเจ้าพื้น EGO นะครับที่นุ่มนะครับ ทั้งนุ่มทั้งเด้งนะครับ แล้วก็ตัวหน้าผ้านะครับที่เป็นหน้าผ้า Engineer Knit นะครับ โอบกระชับ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนใส่ถุงเท้านะครับ พื้นเนี่ย Zero Drop นะครับ เอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันทุกรุ่น Zero Drop หมด ตัวเนี้ย Stack Height อยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็ค่อนข้างบางใช่ว่าคนที่ไม่เคยใช้รองเท้าที่พื้นบางๆเนี่ยจะต้องปรับตัวหน่อยนะครับ จากที่ผมใช้มาเนี่ยก็ข้อดีนะ สนุก สนุกในที่ก็คือพื้นมันทำให้เรา enjoy ทุกความเร็วครับ ไม่ว่าจะวิ่งช้า หรือว่าช่วง sprint เนี่ย มันก็ยังตอบสนองได้ดีครับ คือพื้นมันไม่ได้จม แล้วก็จังหวะที่ เด้งเด้งเท้าออกเนี่ยรองเท้าเนี่ยมันยังตอบสนองได้ดีอยู่นะครับ ไม่จมเลยนะครับ หน้าผ้าก็ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ระบายอากาศโอเคนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ ผมใช้ว่าข้อเสียของ upper ที่เป็น knit นะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ เมื่อมันเปียกครับ คือมันจะอมน้ำแล้วมันจะแห้งช้า ส่วนเรื่องที่ ไม่มีหรือมีที่ต่างจากตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ก็คือเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือรูร้อยเชือกที่เป็นรูร้อยตรงล็อกข้อเท้าตรงนี้นะครับ บางคนใช้นะ อย่างผมเนี่ยบางคนใช้ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่พอไปใช้งานจริงนะครับ ด้วยความที่ ตัว upper หรือว่าตัว heel cup เขาเนี่ย ผมว่าค่อนข้างโอบกระชับได้ดีนะ อาจจะ อาจจะไม่ได้แน่นมากเหมือนตอนล็อก แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หลุดหรือว่าไม่ได้ เคลื่อนอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ คนที่ใช้ Escalante ตัว สองจุดศูนย์ มาก่อนเนี่ย จะบ่นกันเรื่องนึงนะครับ ก็คือ เชือกยาวมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันให้ระยะมาค่อนข้างพอดีแล้วนะครับ ก็ไม่ยาวเท่าตัวเก่านะครับ หมดปัญหาเชือกยาวนะครับ ส่วนรองเท้าคู่นี้นะครับ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะครับ เหมาะคนที่ หารองเท้าใช้งานใส่ได้ทุกวันนะครับ วิ่งได้ทุกระยะ ใส่เที่ยวก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยมันไม่ได้ยวบจนเดินแล้วเมื่อยฝ่าเท้าจนเกินไปนะ ใครที่กำลังมองหารองเท้าที่ อเนกประสงค์ในการใช้งานหน่อยนะครับ แล้วก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วยเนี่ย ผมว่า Escalante เนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วมันก็มีข้อสงสัยครับ หลายคนคงอยากรู้ครับว่า สองจุดห้า กับ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ วันนี้ผมเลยเอา เจ้า สองจุดศูนย์ มาเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ เวอร์ชันเก่านะครับ สองจุดห้า เนี่ยหน้าผ้าเขายืดนะครับ ค่อนข้างยืดให้ตัวได้ดีเลยนะครับ โอบกระชับได้ดีนะครับ แต่พอมาเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยตัวเก่าเนี่ยหน้าผ้าเขาจะค่อนข้างกระด้างหน่อย แล้วก็เป็น knit แบบที่ knit ไม่ยืดนะครับ ยืดก็ค่อนข้างน้อยนะครับ Escalante สองจุดห้า นะครับ เป็นซีรีส์สุดท้ายนะครับ คือเขาไม่ทำเพิ่มแล้วนะครับ ไม่มี สามจุดศูนย์ แล้วนะ ใครที่จ้องอยู่หรือหารองเท้าสนุกสนุกสักคู่เนี่ยผมว่าควรมีนะครับ ส่วนคนที่สนใจรองเท้ารุ่นอื่นๆนะครับ ที่ร้านนะครับ Emu Run ก็มี หลายแบรนด์ให้เลือกนะครับ หลายรุ่นให้เลือก ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองติดต่อเข้ามาตาม contact ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ฟุก Emu Run แล้วก็เจ้า Escalante นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ